โอเคครับ ตอนนี้คือผมในเกม City Skylines ใน อี พี ที่สามนะฮะ ตอนนี้บ้านเมืองเราก็ยังสงบสุขอยู่กับปัญหาเดิมๆก็คือปัญหาขาดคนงาน และใน อี พี ที่แล้วนะฮะ ผมได้ทำการทำผังเมืองบริเวณตรงนี้นะฮะ ซึ่งมันเป็นผังเมืองที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ส่วนส่วนตัวผมคิดว่ามันเละมากๆนะฮะ ผมเลยทำการจัดการผังเมืองใหม่ ทำให้ถนนมันโค้งกว่าเดิม มีหลายๆอย่างที่มันดูมีระเบียบมากขึ้นนะฮะ จาก อี พี ที่แล้วนะฮะ ที่ผมเคยบอกว่าผมจะเอาไอ้เจ้าโรงงานเนี่ยออกไปนะฮะ เพราะว่ามันสร้างมลพิษนั่นเอง ผมคิดว่าผมจะย้ายมาสักบริเวณตรงซีกนี้ บริเวณนี้ดีไหม ผมคิดว่าดีแหละ ผมเป็นนายกไง ผมคิดเองเอง ใช่ บริการพอ โอเค แต่เรายังไม่ลบตรงนี้ เราจะสร้างพื้นที่บริเวณนี้ก่อน แล้วค่อยลบทีเดียว ประมาณนี้นะ โอเค โอเค บริเวณนี้บริเวณนี้ก็เป็นอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมทั่วไปนะอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมอะไรก็ได้ ก็ดูดี ดูดีมั้งนะ เอาสักสิบตรงนี้ก่อนนะ อืม ปึ๊บ นี่ก็เป็นสิ่งที่อะไร ไม่ชอบ ทำเรื่องอะไรไม่ชอบโค้งก่อน อ๋อ พอมันดู พอมันดูมีโค้งปุ๊บมันดูแบบดูดีขึ้นเนาะ ทั้งที่เรายังไม่ได้สร้างอะไรเลย แต่รู้สึกว่าดูดีขึ้นมาก โอเค เราได้ทำการตีกรอบนิคมอุตสาหกรรมแล้วฮะ ใช่ เราจะตั้งชื่อบริเวณนี้ว่านิคมอุตสาหกรรม ส่วนทางเข้า เราก็จะทำเป็นทางยกระดับนะฮะ สำหรับวิธีการยกระดับเผื่อใครยังไม่รู้กดเพจอัพนะฮะ บริเวณคีย์บอร์ด บริเวณนี้จะเป็นทางเข้านะฮะ ส่วนถนนนี่ก็ทำการ มันจะเชื่อมกันได้ไหมอะ เชื่อมกันได้ปะ โอเค มันเชื่อมกันได้นะฮะ แต่มันเชื่อมกันได้แปลกๆนิดนึง โอเค เราได้ทางเข้าแล้ว แล้วทางเข้า ส่วนทางออกก็จัดไป ได้ทางเข้าทางออก นิคมอุตสาหกรรมเรียบร้อย เป็นไง ฟ้าร้องอีกแล้ว โถ่เอ้ย ถนนมันสูงแปลกนะ แต่เราจะลดระดับมันได้ไหมเนี่ย น่าจะลดไม่ได้นะ สูงได้แค่นี้จริง ขอโทษนะ ผมไม่มีมอด แล้วเมื่อเราได้มาแบบนี้มาแล้วนะ เราก็ทำการทำซอยขึ้นมาเลย โอเคเราได้ผังแบบคร่าวๆมาแล้วนะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้ เราก็ทำการยัดใส่ไปเลยนะฮะ ใส่โรงงานไปเลย ทำไมตรงนี้มันวางไม่ได้เหรอ มีอะไรแปลก ทำไมวะ ฮวงจุ้ยไม่ดีเหรอ นะ สงสัยฮวงจุ้ยไม่ดีฮะ สร้างไม่ได้ ด้วยความที่มันเป็นบริษัทอย่างนี้ มันก็ต้องใช้ทรัพยากรมนุษย์ แล้วก็ควรมีบ้านให้เขาด้วยนะฮะ แต่มันจะมีปัญหาการขาดคนงานอีก โอเค สวย สวยงาม ตรงกลางนี้ผมคิดว่าผมจะทำเป็นสวนสาธารณะนะฮะ แต่ว่า โอ้ ดิน หน้าดินแย่มากเลยอะ เราก็ได้มาประมาณนี้นะฮะ บริเวณนี้อาจจะวุ่นวาย ดูวุ่นวายหน่อยนะฮะ แต่ว่า แต่ว่ามันก็วุ่นวายจริงๆนะฮะ เอ้ย ผมรู้ ผมเพิ่งรู้นะ ตอนนี้ผมเหลือเงินพันเจ็ดแล้ว เพราะเนี่ยผมทุ่มเงินไปกับสิ่ง สิ่งนี้เลยนะเนี่ย โอ้ นี่เป็นผลงานชิ้นเอกเลยนะเนี่ย โอ้ บอกเลยว่าทุกคนต้องจดจำผลงานชิ้นนี้ของผม คนมาสร้างบ้านแปลงเมืองตรงนี้แล้ว แต่สายไฟยังไม่มา อ้าว อ่ะ ถึงยัง ถึงเถอะ โอ้ เยี่ยม โอเค เราจะต่อแบบนี้ชั่วคราวนะฮะ เราไม่ต่อถาวรหรอก เพราะว่าเมืองเราจะต้องเป็นเมืองไร้สายไฟ ยกเว้นบริเวณนี้อะนะ ก็มาทิ้งบ้านร้างแถวนี้แล้วเลย โลเปเซ่ อืม ไม่อยู่ไม่เป็นไร อยู่ไม่เป็นไร ไม่ได้ อืม ดำดิน เอาล่ะ ผมจะต่อตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปยาวๆเลย จนเกือบจะสุดขอบแมปอะ แล้วก็ โค้ง โค้งอีกนิด อืม อ้อมมายาวๆเลย เพจอัพ อ๋อ สร้างไม่ได้นี่เป็นเพราะอะไร เพราะขาดเงินนี่เอง ไม่เป็นไรฮะ เรากู้เงินไม่ได้ด้วย โอเค ขอบใจมาก งั้นก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน น้ำ อ๋อ เวรนะ น้ำมาไม่ถึงอีก สงสัยเราลงทุนมากไปจน จนลืมว่าเรามีเงินไม่พอแล้วเนี่ย อืม คนเขาต้องการร้านค้างั้นหรือ อ๋อ ร้านค้าได้ ร้านค้า ต้องการร้านค้าได้ อ่ะ ร้านค้าริมถนน ให้ทั้งเส้นอ่ะ อ่ะ ไป อ่ะ ร้านค้าอยากได้ร้านค้าไปเลย ไปเลย เราก็จะมาลุยกับไอ้อุโมงค์ของเราต่อ ผมคิดว่านะ ผมคิดว่าถ้าเกิดผมทำอุโมงค์เสร็จอะ คนต้องเข้ามาใช้เยอะแน่ๆ โอเค มา ดูสิ จะมีคนใช้เพิ่มขึ้นเปล่า เดี๋ยวอนาคตคงมีแหละ อ๋อ ไม่มีคนงานที่มีการศึกษาใช่ไหม ต้องการความต้องการการศึกษา โอเค อ๋อผมพลาดเองแหละ ผมลืมไป ว่าเขาต้องการการศึกษา Public Library High School ไป สร้างบริเวณนี้น่าคุ้มกว่า มา โรงเรียนประถมนี่เอาไว้สักบริเวณนี้ อ่ะ อ่ะ ผมทุ่มทุนเพื่อการศึกษาเลยไป คนในเมืองนี้ต้องมีการศึกษาฮะ เพราะเรามีอุตสาหกรรมตรงนั้นแล้ว บริเวณนี้เราผมว่าทำเป็นเมืองยาวๆไปเลยดีกว่า เออ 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 ไม่ต้องทำงาน ไป ไปที่อื่น สร้างที่รองรับไปแล้ว ชู่ โอเค บริเวณนี้ จะเป็นเมือง ใช่ และผมคิดว่าสักวันหนึ่ง อ่า ไอบริเวณโรงไฟฟ้าแล้วก็ที่ทิ้งขยะนี่มันก็จะต้องออกไปด้วย เพราะว่าพอคนนั่งเรือมาเห็นเมืองเราเนี่ย เนี่ยเขาเห็นถังขยะมาแต่แรกเลย โอเค ย้ายที่อื่นดีกว่า เอาน้ำ เอาไฟ ชิป ไฟ ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ไฟมันทำไมมันต่อไม่ถึงเหรอ อ๋อ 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 บริเวณนี้มัน มันไม่มีนั่นนะ งั้นเราบ้านสร้างก่อนได้ไหมอ่ะ ไม่อยากสร้างสายไฟอ่ะ อยากให้เขาสร้างบริเวณนี้ไหม แต่น่าจะไม่ทันแล้วแหละ เอาละ สร้าง สร้างไปเลยก็ได้ฮะ <coughs> เดี๋ยวพอมีไฟแล้วเราก็ค่อยลบ อ่า นี่ไง ผมสร้างเขาเริ่มใช้แล้ว ใจว่าดีใจว่าเด็ดเลยนะ ตอนนี้ อย่างที่ผมบอกว่าตรงนี้ผมจะทำเป็นสวน เป็นสวนนะ ผมก็จะทำเป็นสวนจริงๆแหละ ใช่ โอเค ในเมื่อเขายังไม่สร้างเราก็ทำการลบไปก่อน บริเวณนี้จะเป็นสวนนะฮะ เราก็ทำทางไป ทำทางก็เดินเล่น เดินเล่นชมมงชมวิว อ้าว แล้วทำไมมัน มันสร้างไม่ได้เอ่ย โอเค ตรงนี้เชื่อมได้ ตรงนี้ ตรงนี้เชื่อมได้นะฮะ แต่ตรงนี้เชื่อมไม่ได้ แปลกมาก อะไรอะ ไฟ ไฟทำไมอะ ไฟไหมอะ แค่นี้นะ แค่จุดเดียวเนี่ยนะ ไฟได้ยัง ได้ไฟแล้วนะ โอเคนะ โอเค ลบบ้านร้าง บ้านร้างมันทำให้ลดมูลค่าที่ดินนะ เพราะฉะนั้นลดลบไปซะ มันไม่มีประโยชน์ฮะ ให้เราสร้างต้นไม้ ปลูกต้นไม้ ต้นไม้สีเขียวนี่ อืม สายเขียวบอกเลยมาเมืองนี้ต้องชอบแน่ๆ สีเขียว เขียว โอเค ร่มรื่นบอกเลย เมืองสีเขียว เมืองสีเขียว เต็มๆไปเลยนี่ โอ้โห เมืองนี้นี่ก็จะมีเป็นแหล่งโอโซนของตัวเองนะ โดยไม่ต้องแย่งพื้นที่หายใจกับเมืองอื่นๆ เป็นไง บริเวณนี้คนรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขนะ แล้วก็ทำอะไรสักอย่างให้คนมีความสุข โดยการ อ่ะ โอเค เมืองบริเวณนี้ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นของตัวเองนะฮะ เป็นเรือเพาะพันธุ์ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้เริ่มเขียวๆแล้ว แต่ตรงบริเวณนี้ยังไม่เขียว เราก็จะทำให้มันเขียวโดยการใส่พวกนี้เข้าไป เป็นไง ดูดี ประชาชนมีความสุข ประชาชนชอบ ชอบ ประชาชนชอบสีเขียว เฮ้ย ตรงนี้สร้างได้อะ พอดีเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ มันพอดีเลยเว้ย โอ้ มันไม่พอดี มันไม่พอดีว่ะ เกือบพอดี เดี๋ยวเราก็แค่ลบ ถ้ามันไม่พอดีเราก็จะทำให้มันพอดีฮะ แล้วใส่ถนนเข้าไปนั่นเอง เชื่อม นี่ก็น่าจะเชื่อมไม่ได้แหละ เชื่อม อ้าย ทำไมเชื่อมไม่ได้แล้ว เอา เอาไปนว่าเชื่อมไม่ได้ก็เชื่อมไม่ได้ฮะ เราก็กระหน่ำใส่ไปเลย ต้นไม้ ร่มรื่น อืม ใส่เขียวปลูกป่า โอเค สวย โอ้ ว้าว ตอนนี้เราเป็น บัสซี่ทาวน์แล้วนะฮะ ก็ตามที่ผมว่าไปนะ เราก็จะมีการปลดล็อก Unique Building ต่างๆนานา โรงงานน้ำมัน เอ่อ ถนนต่างๆนานา หลากหลายรูปแบบ แล้วก็ Building ต่างๆ เยี่ยม อ้าว ไฟ อีกแล้วไฟ อย่าบอกนะว่าไฟฟ้า แค่เนี้ยมาไม่ถึงเหรอ เอาจริงดิ เอาพูดจริง อ่ะ เอาดูดิ ใช่ป่ะ มันเกิดอะไรอ่ะ ผมทำอะไรพลาด ผมตอบผิดใช่ไหม ถ้าไฟไม่มา หรือไฟไม่พอ นี่เยอะกว่าอันสองอันนี้รวมกันอีกนะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ เงินเรา เงินเราห้าหมื่น ไม่ ไม่เอา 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 เรายัง เราจะไม่สร้างอย่างนั้น โรงงานไฟฟ้า โอเค จัดไป แล้วก็จะสร้างโรงงานบริเวณนี้ วันนี้เป็นโรงงานที่หนึ่ง โอเค สวย พี่ขานะ โอเคนะ โอเค เรียบร้อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีตรงนี้ปุ๊บเราก็ทำการ เราก็น่าจะลบได้เลยแหละ ไม่น่าจะจำเป็นละบริเวณนี้ ลบไปเลย อืม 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 ตรงนี้ลบไปด้วย บริเวณนี้ก็เหลือไว้ก่อนก็ดีนะ เดี๋ยว อนาคตบริเวณนี้ผมก็จะสร้างเป็น เมือง อนาคต อนาคตหรือตอนนี้ดี ตอนนี้เลยดีกว่า มา โอเค เราก็ได้ผังเมืองบริเวณนี้นะฮะ เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้เราก็ได้เป็น เอ่อ นิคมอุตสาหกรรมใหม่นะฮะ จากตรงนี้เราก็ย้ายมาบริเวณนี้ บริเวณนี้ก็ทำเป็นบ้านเรือนอะไร ก็แล้วแต่นะ บริเวณนี้ก็เป็นเขตเมืองใหม่ ในอนาคต ตอนนี้ก็มีคนกำลังสร้างบ้าน สำหรับคลิปนี้ขอจบที่นี้นะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะ สำหรับคลิปนี้ บาย